มันเป็นทั้งสองคนเลยเนาะ
พี่อะ พี่อาจจะเป็นเน็ตบ้านพี่หรือเปล่า
อ่ะ
พี่น้องอ้อกระตุก
เนี่ยค่ะไลฟ์แล้วพี่เป้มาแล้ว
นี่ค่ะน้องอ้อ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่กดข่าวน้องอ้อดูก่อน
ได้ค่ะพี่เป้นี่ขนาดว่าเที่ยวเยอะยุ่งยุ่งยัง
Share screen
insight เลยอ่ะไม่ได้จริงๆเรื่องแบบนี้
อืม นี่ เอาไม่มีใครเข้ามาดูเลยทีนี้
<laughs>
<chuckles> ข่าวนี้ค่ะ คุณธัญญา ก็คือ เดี๋ยวนะ แม่ธัญญาฟาดค่ะแม่ เอ้ย ฟาดมันค่ะแม่ แม่บอกว่ามีนักศึกษาสาวคนหนึ่งมีจุดประสงค์ไม่ดี ไดเรกไปหาลียา ปลอพวกเมิงรู้จักเมียหลวงลวงสังหารน้อยไป งานนี้ยุ่งกับใครก็ได้ แต่ยุ่งกับลูกแม่ เมิงเจอแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็ที่เพจเดิมนะคะ เพจเจมอย เมื่อวานนี้เขาก็มีขึ้นข่าวไว้อีกอันนึง ซึ่งเป็นอักษรย่อนะ
ว่า
เป็นอักษรย่อแล้วเป็นเรื่องราว แล้วมันก็มาติดประต่อได้ว่าก็คือเรื่องนี้ละค่ะ
คือกับคนเป็นแม่เนี่ยพี่เป้อะไรก็อะไรก็อะไรก็พอจะใจเย็นลงได้แต่ถ้ากับเรื่องลูกนี่ไม่ได้จริงๆอ่ะพี่
ใช่ คืองงมากเลยอะค่ะ นักศึกษา พี่ อันนี้เราก็พูดใน พูดว่าเราก็ไม่รู้ว่าใช่เคสเดียวกันหรือไม่ใช่นะ แต่ว่าเท่าที่พี่อ่านไปตามข่าวมาเมื่อคืนเนี่ย มีน้องนักศึกษาคนนึง เขาก็เหมือนมีข้อความไปหา ไปหาน้องลียา แต่เท่าที่อ่านเหมือนเขารู้จักกันอยู่แล้ว ประมาณว่าเหมือนตอนแรกก็แบบรีบกลับบ้านนะ ฝนตกไหม อะไรอย่างงี้ใช่ไหม น้องลียาก็แบบว่าไม่ตกค่ะ อะไร แล้วก็บอกว่าบอก daddy ด้วยนะ ช่วยบอก daddy ให้เลิกสูบบุหรี่หน่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเป็นห่วง daddy อะไรสักอย่างใช่ไหม น้องลียาก็บอกว่าได้ค่ะ กลับมา ก็คือฮึ
เด็กอะเนาะอ้าวพี่เป้หายไปอีกแล้วเอ้ยเราอ้ออ้อไม่ได้รู้ข่าวนี้เลยอะว่าแบบอะไรอะไรเป็นยังไงไปไปยังไงมายังไงถึงได้มาเป็นข่าวนี้ต้องให้ต้องรอพี่เป้มาเล่าให้ฟังเดี๋ยวพี่เป้น่าจะกลับมา
กลับมาแล้ว
แต่คนเป็นแม่อะค่ะคือแบบอ้าวมาแล้ว
<chuckles> ใช่ คือ คือเหมือน เหมือนมาคุยดีค่ะ คุยคุยดีกันนั่นใช่ไหม ทางน้องบอกได้ค่ะ อะไรอย่างงี้ เสร็จ แล้ว อ่า นี่แหละ ทีเนี้ยเราก็ปุ๊บปุ๊บปั๊บ คุณธัญญาก็ฟ้อง ก็บอกว่าจะฟ้อง คนก็เลยไปเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แน่เลย เราก็แบบว่า ก็ไม่รู้นะว่ายังไง อาจจะแบบ ผู้หญิงคนนี้เป็นนักศึกษานะ เด็กๆอ่ะ เหมือนผู้หญิงคนนี้อาจจะแบบเป็นกลุ่มเพื่อนอะไรกับ กับแก๊งคุณพ่อ แต่คุณแม่อาจจะไม่รู้หรือเปล่าว่า ว่ามากกว่าเพื่อนไหม อะไรประมาณนี้ เขาก็ กำลังคุกรุ่นกันอยู่ค่ะ
แต่ แต่ก็ไม่ควรไปยุ่งกับเด็กเปล่าพี่ พี่เป้ ก็ ก็คือถ้าจะคุยด้วยความเอ็นดู ก็ เออ คุยถามสารทุกข์สุกดิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็คุยเหมือน เออ เอ็นดูเด็กทั่ว ๆ ไปเนาะ ก็ไม่เห็นต้องแบบพูดกับน้องเรื่องประเด็นคุณพ่อเลยเนาะ
ใช่หรือว่า
ในความเป็นจริง
คือเราก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์คืออะไรยังไงเนาะ แต่ว่าไม่ต้องมาคุยกับ ถ้าเกิด เกิดสมมุติเราเอาตัวเราไปแทนคุณธัญญ่า ใช่เปล่า คือจะยังไงไม่รู้ แต่จะไปคุยกับลูกฉัน ทำไม อะไรอย่างเงี้ย แบบ เฮ้ย เธอไม่มีความจำเป็นอะไรต้องคุยกับลูกฉันหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อย่า อย่ามาคุยลักษณะนี้เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่า ไม่ว่าจะด้วยประเด็นอะไรอะค่ะ ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นการแบบคุยตรงกับเด็กในเรื่อง คุยด้วยความเอ็นดูเด็ก อย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าไปโยงเลย
ค่ะ
ใช่
อืม
อย่างคุณธัญญาเขาก็ต้องรู้สึกแบบไม่โอเคอะ
อืม
ลักษณะเนี้ย
อืม อืม
ก็ไม่แปลกที่ ที่เขาจะรู้สึกไม่พอใจ ปรึกษาทนายเลยทีเดียว
แล้วก็
อะไรอย่างงี้
ใช่ ปรึกษาทนาย แล้วทางน้อง ทางน้องเหมือนกับก็มีย้อน โอ้โฮ พี่เพิ่งเจอเมื่อกี้นี้ค่ะ ก็คือมีย้อนกลับไปอีกนะ แต่อันนี้ด้วยความที่เขาเอาข่าวมาลง แล้วเขาก็สติกเกอร์ปิดหน้าปิดชื่อนะ เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง อะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่า ย ย้อนไปใน Instagram น้องคนเนี้ย ลึก ๆ แล้วอะค่ะ นาน ๆ แล้วอะ มีรูปที่ถ่ายคู่กับคุณธัญญ่าด้วยนะ เหมือนลม อารมณ์ว่าขอถ่ายคู่กัน อะไรอย่างเงี้ย ถ่ายคู่ แต่คอมเมนต์ที่แคปชันที่เขียนในรูปไอจีอะ เขียนว่า "เหม็น" แล้วก็ใส่สติกเกอร์ที่ใส่หน้ากาก
อ้าว
ใส่แมส อย่างเงี้ย
เออเจตนาก็ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไรแล้วล่ะพี่เป้
เออ <chuckles>
ถ้าอย่างงั้นน่ะ
เออ เราก็เชียร์คุณธัญญ่าสุดฤทธิ์ ไหมอะ
ใช่เป็นเราเราก็ไม่โอเค
แต่ เออ แต่ว่าทาง ทางน้องอะค่ะ เมื่อคืนพี่ได้เห็นภาพแวบ ๆ นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ ยังไม่ได้ จำไอจีไม่ได้อะ แต่มี ต้องไปขุด ๆ ๆ อีกทีหนึ่ง พอดีว่าเห็นกลางดึกอยู่เหมือนกันค่ะ
คือถ้าเราจะรอดูสักหน่อยพี่เป้ เดี๋ยวก็ จะ เดี๋ยวก็จะมีคนแบบว่า
<chuckles>
นำเสนอ ต
เอิ
ด Trend Twitter ไหมเนี่ยพี่เป้อันเนี้ย
อ
เมื่อบ่ายอ้อก็ดู Twitter อยู่นะ
ยัง
ก็ ก็ไม่เห็น Trend นี้
ยังไม่ติด Trend เพราะ เพราะพี่เดาว่า เพราะคุณธัญญ
มาดูเฉยๆ
อะไรลูก
ก็ไปวาร์ปดูไอจีนางมา
นี่ไง
ก็
คุณแอนนี่ไปดูแล้ว
น่า รักอยู่
นี่ไงแม่แอน แม่แอน insight อยู่
เขาบอก
นะ
<laughs>
ว่า เขาน่ารักนะ น่ารักแบบวัยรุ่นใสๆ
ใครอะ
อะ อืม
ใช่ น่ารัก อ้อชอบดู TikTok ค่ะ ชอบดู TikTok น้องลิยา
อุ๊ยแล้วแล้ว อ๋อ ๆ ทาง ทางน้องคนเนี้ยค่ะ ทางน้องที่เข้ามาเนี่ย ก็หน้าตาน่ารักเลยล่ะ หมวย ๆใส
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้เสียงหายไป เมื่อกี้เสียงหายไป นึกว่า นึกว่าชมน้องลียา
ๆเออ
<laughs> ก็เลยบอกว่า
เออ น้อง เออ น้องคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยค่ะ น่ารักเด็ก ๆ เลยแหละ อืม
อืม
พี่ก็ไม่รู้ที่ไม่ขึ้น Trend ทวิตอะ เพราะว่าคุณธัญญ่าฟ้องอยู่หรือเปล่าไม่มีใครกล้าเล่นหรือเปล่า
ลืมมาแล้ว
<chuckles>
เดี๋ยวก็น่าจะขึ้น ถ้า ถ้าอย่างงี้ อันนี้ข่าวตั้งแต่เมื่อคืนเหรอพี่เป้
ทำไมเขาต้องทำ
พี่ไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนหรือเมื่อวาน แต่ว่าช่วง ช่วงนี้เลยค่ะ อย่าง
อืม
พี่อ่านน่าจะเมื่อคืน พี่เห็นอะเมื่อคืน
อืม
ทำไมเขาต้องทำแบบ
ก็เป็นไป
นี้ ด้วย <sighs> ทำไมเหรอ คือว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเดา จะเดาเขายังไงนะ แต่ว่า ยังไง การคุกคามเด็กทาง Social นะคะ คือคุณธัญญาก็จะพูดเรื่องประเด็นเรื่องการคุกคามเด็ก อืม
ใช่ เนี่ย ร้อยแก้วดูไว้ลูก ถ้าเกิดว่ามีใครส่งข้อความมาหาหนู ไม่ว่าจะทาง ทางไหนก็ตามเนี่ย ถ้าหนูเริ่มเล่น Social อะ หนูก็ต้อง มาบอกแม่รู้ไหมคะ ให้แม่ดู
อืม
ถ้าสมมติแม่ทักหนูหนูก็บอกว่าแม่แม่ทักมาทำไม
<chuckles> ไม่ใช่
<chuckles>
ไปเล่นกับน้องต่อได้แล้ว
โอเคไป
<chuckles>
<chuckles> ไอ้ อย่างน้องอ้อ น้องอ้อคิดว่าเขาทำเพื่ออะไรอะ?
คือมันมีเจตนาแอบแฝงแหละพี่เป้ คือสมมุติถ้าคุยว่า
อืม
เออ กินข้าวหรือยังคะ กลับบ้านหรือยังคะ การบ้านเยอะไหมคะ คือเขา เอ่อ ตัวน้องลียาเนี่ยก็คนรู้จักเยอะ ก็เป็นคนของ Social เหมือนกันแหละ เพราะว่าเป็นลูกคนดังทั้ง
อืมๆ
สอง คน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กรณีจะมีคนมาอยากคุยด้วย
ค่ะ
อยากเอ็นดู อย่างเงี้ย อ้อมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าประเด็นที่ว่าบอกคุณพ่อด้วยนะคะ
อืม
อะ อย่าสูบบุหรี่เยอะ
อืม
อันเนี้ยไม่ปกติ
อืม
พยายามจะมองให้ปกติ แต่ถ้า ถ้าในมุมของแม่
คือ
ในมุมของภรรยา เราก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยปกติอะพี่เป้ <chuckles>
คือเราไม่รู้ว่า สม อาจ เราก็ยังไม่ฟันธงเนาะว่าเขาเป็นอะไร เขาจะเป็นหรือไม่เป็นถูกไหม เราก็ไม่ฟันธงเนาะ สมมุติว่าเขาไม่เป็น เขาก็อาจจะทักทายแบบสอบถามเฉย ๆ อา ถามว่า เพราะว่าเป็นคนรู้จักกัน น่าจะเป็นคนรู้จักกัน เพราะว่าเขาคงเป็นเพื่อน ๆ กลุ่ม ๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขา ก็คงเป็นสอบถามเฉย ๆ แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้บริสุทธิ์ใจ คือเขามีอะไรจริง ๆ อย่างเงี้ย การทำแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นการแสดงตัวไง แต่ว่าแบบ <sighs> จะพูดไปก็
แต่ แต่คุณธัญญาแต่คุณธัญญา
<chuckles>
แต่คุณแม่ไม่โอเคไงคะพี่เป้ <chuckles>
เออ ใช่ถูก จะบอกว่าถ้า กรณีผู้ชายมีกิ๊กนะคะ สมมุติว่า อะ เรา เราพูดถึงว่าผู้หญิงที่เป็นแฟนแล้วผู้ชายมีกิ๊ก คนที่เป็นกิ๊กอะ แทบจะเอา เอาเปอร์เซ็นต์เยอะ ๆ แหละ วันหนึ่งเขาก็อยากจะมีที่ที่อยู่ ใช่ไหม เขาก็ ม ไม่ได้อยากอยู่ตรงนั้นตลอด อะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งที่มันนาน ๆ ไปที่เขาแบบว่า เออ ไม่รู้สึกว่าอยากจะเขยิบแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะอาจ อาจจะมีวิธีที่จะแสดงตัวออกมา ซึ่งบางคนก็แล้วแต่ อาจจะแสดงกับเพื่อน กับญาติ หรือกับอะไร แต่นี่มันกับลูกเขา มันไม่ใช่ไง มัน มันรุนแรงในความรู้สึก ความรู้สึกแม่เนาะ
ใช่ คือถ้าเจตนาไม่ดีอะ
อืม
ก็ ก็อย่าเริ่มเลยดีกว่า เพราะว่า คือคนเราพอ แรก ๆ อะไม่มีเงื่อนไขอะไรก็ได้ อะไรงี้ค่ะ แต่ แต่สมมุติถ้ามันเป็นจริงนะ เวลาผ่านไปเราก็จะเริ่มมีความต้องการเยอะขึ้น
อืม
ขนาดเราก็ยังโดนติ๊กว่าบ่อย
ถูก
ๆ เลย คือได้คืบจะเอาศอก <chuckles> ขนาดว่าเป็นภรรยาโดยชอบธรรมแล้วก็ยังจะมีความนู่นนี่นั่น
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความต้องการที่มากขึ้น
อืม
อยากจะต้องอย่างงู้นอย่างงี้ตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็ยัง มันยังเป็นเลย แล้ว
อื
ถ้านับประสาอะไรกับคนที่แบบ
อๆ ๆ
ถ้าสมมุติ อัน อันนี้พูดถึงกรณีอื่น ๆ ไม่ได้เชื่อมโยงอันนี้แล้วนะคะ
อาๆค่ะ
กรณีที่ครอบครัวที่แบบว่า ไปมีมือที่ สาม เข้ามาอะค่ะอ้อก็ไม่เคยเห็นว่า
อา
ใครอยู่กันได้โดยความสงบสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ ๆวันหนึ่งเขาก็อยากมีสถานะเนาะ
อย่าเลยอย่าไปเริ่มเลย
อืม นี่บอกคุณพ่อหรือเปล่า?
<chuckles> อย่าเลย ติ๊ก อย่าเลย อย่าริเลย
<laughs>
<chuckles>
<chuckles> ไม่มีหรอก ติ๊กน่ารัก พี่โยก็น่ารัก
ใช่ ๆ ใช่ <chuckles> อยู่บ้านตลอด อยู่กับลูกกับเมียตลอดเวลา เสาร์อาทิตย์ก็เที่ยวกับลูกกับเมียตลอดเวลา
อืม
ถ้าสามารถอ้อก็ อืม เป็นความสามารถที่พิเศษจริง ๆ อะไรงี้
มัน มันไม่ คือ ครัวที่สุข ๆ เนาะ ก็จะไม่ ไม่ใช่แล้วเนาะ ตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เริ่มคิดแหละ อืม
ใช่ คืออ้อก็มีเพื่อนไง เพื่อนก็มี อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นแบบ
อืม
คือสุดท้ายแล้วอะ ไม่ได้ ไม่ได้มีใครมีความสุขเลยพี่เป้ สุดท้ายเขาก็พูด คนที่มาใหม่เขาก็พูดว่า ทั้งนี้ทั้งนั้น ณ วันนี้ฉันก็เป็นภรรยาเหมือนกันไง ฉันก็จะต้องเรียกร้องสิ
อืม
สิทธิว่าวันนี้ฉันก็ภรรยาเหมือนกัน ไม่ว่าจะมาทีหลังหรืออะไร
อืม
ฉันก็ภรรยา อะไรอย่างเงี้ย ส่วนผู้ชายวันนี้คิดได้
อืม
แต่บางทีปัญหามันเกิดแล้ว ความรู้สึกมันเสียไปแล้วอะเนาะ
ใช่ ๆ
เด็กก็แบบ
แล้วน้อง เหมือนแบบลูกก็โตโตเออ
ไม่ควรจะต้องมารับอะไรแบบนี้
มันไม่ควรไปถึงเด็กเนาะ อืม
ใช่ ถ้าเรารู้ว่าเราไปแบบ ไปชอบคนที่มีครอบครัวแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ต้องตัดใจ
ค่ะ
อย่างเงี้ย เราก็จะเป็นแค่ เป็นคนอกหักคนหนึ่งไงพี่เป้ แต่มันก็จะเป็นคนอกหักที่โคตรเท่เลยอะค่ะ
อืม
ที่แบบว่าเราอก
อือๆ
อกหัก หักอกตัวเอง แล้วได้แบบว่ารักษาครอบครัวของครอบครัวหนึ่งไว้ อะไรอย่างเงี้ย รักษาความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งไว้
อืม
เออ มันก็ ไม่มีใครอกหักแล้วตายหรอกมั้งคะ แค่ แค่เรา แค่เริ่ม ๆ เนาะ
อือ ๆ
คนเราเขาเขา เขาเป็นสามีภรรยากัน
อือๆๆ
เลิกกัน ทุกคนยังต้องไปต่อเลย นี่แค่ไปเริ่มรัก
อืม
ทำไมถึงตัดใจไม่ได้เนาะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นจะคุ้มเลย
ถูกอคือถ้าแค่ ถ้าแค่เริ่มอะ เราเลิกได้มันก็คือแค่คนอกหัก ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมันไปมากกว่านั้นแล้ว เข้าไปเป็นมือที่ สาม แล้วอะ เราต้องเลิกตอนนั้นน่ะ มันยิ่งเรื่องใหญ่กว่าอีกนะ คือทั้งเสียใจกว่า ทั้งเสียอะไรไม่รู้ต่ออะไรแล้วอะ
ใช่
อืม
คือถ้า ถ้าเริ่มเข้าไปแล้วเนี่ย กลับตัวทันมันก็โคตรเท่เลย ใครไม่รู้แล้วรู้แก่ใจว่าเราทำในสิ่งที่แบบถูกต้องอะ แล้วมันก็ดี อะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่าภูมิใจจะตาย เฮ้ย พูดเรื่องนี้แล้วเครียด
รอลุ้นข่าวต่อ <laughs> ไม่เครียดค่ะน้องอ้อ เราก็รอลุ้นต่อ
<chuckles>
ยังไงเราต้องเชียร์คุณธัญญ่าสุดฤทธิ์
เนาะ <chuckles> ฝ่ายเมียหลวง อะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ มีประเด็นอะไรไหมคะ?
คือวันเนี้ยสัญญาณมันแบบจะช้า
พี่อะ เออๆ อืม
ๆ วันนี้มันวัน วันนี้วันที่นี้แล้วอะพี่เป้
อะไรอะคะ?
สามสิบ ใช่ไหมคะวันนี้ เดี๋ยวก็จะหวยออกแล้วค่ะ พี่เป้
อุ๊ย พี่ซื้อลอตเตอรี่นะงวดเนี้ย
เลขที่บอกหรือเปล่า สองสองสี่
<chuckles> ไม่ เฌอแตมเลือก ให้เฌอเลือกคือไปที่อะไรนะ เขาชะงุ้งค่ะ ก็มีถือแผงมา แต่ว่าถือมามีอยู่ไม่กี่ใบนะ มีอยู่แบบ เจ็ด ใบ อะไรอย่างเงี้ย เฌอแตมเขาก็หยิบมาใบหนึ่ง พี่ก็เลย ก็เอาไปเลย แล้วก็บอกว่านี่แหละ รางวัลที่หนึ่งแหละ
จิ้มมาใช่ไหมคะ จิ้มมา
เฌอแตมบอกเฌอแตมก็ไม่ได้เลือก หยิบขึ้นมาเฉย ๆ เลย ก็ พี่จะรวยแล้วน้องอ้อ
ดวงอาจจะเป็นของเราก็ได้พี่เป้
ถูก พี่ก็ว่างั้นแหละ งวดนี้พี่จะตื่นเต้นกับการลุ้นด้วย พรุ่งนี้หวยออก เอ๊ะ ออกวันที่เท่าไรอะคะ?
ไม่ใช่ วันที่ หนึ่ง ค่ะพี่เป้ พรุ่งนี้เรามีโอเวลาเตรียมตัวกับเรื่องหวยอีก
พรุ่งนี้วันจันทร์
หนึ่ง วัน อะไรอย่างงี้
พรุ่งนี้ <unintelligible> อ๋อ ออก ออกวันอังคารค่ะน้องแนน พรุ่ง หวยออกวันอังคาร
ใช
มาช่วยกันลุ้นให้แม่ได้ที่
่
หนึ่ง ด้วยนะ <chuckles>
เออ ใช่
มี ประเด็น ก็ไม่มีเนาะ ไปตาม ก็มีแต่แบบ มีเรื่องการเมืองแหละตอนเนี้ย
ใช่ ๆ มี มีแต่เรื่องการเมืองเอออ้อ
มีต้องมีโชค
อ้อ พูดถึงเรื่องครอบครัว อ้อไปอ่านข้อความที่แบบว่าคุณเปิ้ลนาครเขาพูดถึงคุณจูน
ค่ะ
น่ารักเชียวอะค่ะพี่เป้
ค่ะ
เออ เขาก็แบบ
ค่ะ
อืม น่ารักดี เหมือนแบบขับรถไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเจอ แล้วเจอคุณจูน ก็เลยแบบเบรกรถหัวทิ่มเลยค่ะ
อื อๆ ๆ
แล้วก็ตะโกนถามว่า "น้อง ๆ น้องคนนั้นน่ะขอเบอร์ได้เปล่า?" แล้วก็เหมือนแบบมีเพื่อนค่ะเพื่อนให้
อา
เพื่อนให้ ที่เขาเรียกว่าอีแจง
ค่ะ
<chuckles> เพื่อนสนิทของคุณจูนที่อยู่ตรงนั้นน่ะให้เบอร์มาแทน
ค่ะ ค่ะ
เออ แล้วก็ แต่ก็นั่นแหละสุดท้ายแล้วก็ได้คบกันน่ะค่ะ เวลาผ่านไปเกือบ
เออดีเนาะ
ยี่สิบปี มีลูก สี่คน
อา เออ
อืม เขาก็แบบประทับใจกัน
แต่
บอกรักกัน อะไรอย่างงี้
แต่ครอบครัวพี่เปิ้ลนี่แบบว่าลุยมากเลยเนาะ พี่เห็นแบบเดี๋ยวน้องคนนั้นแบบ โอ้โฮ โขกตรงนั้นเจ็บตรงนี้หัวแตกปาก แตก อะไรอย่างงี้ <chuckles>
เลี้ยงลูกสุดมาก
สนุกสนานมาก
เราว่าเราสุดเหวี่ยงแล้ว
เออ
แต่แบบบางทีลูกเราก็ยังไม่ได้แบบว่า พ แบบ <tsk> เราก็ยังไม่ได้ปล่อยขนาดนั้นเนาะ ไม่ได้ปล่อยให้เรียนรู้แบบลองเจ็บขนาดนั้น
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะลูกชายด้วยแหละ
ใช่
เนาะ
ใช่
เห็น
คือร้อย ร้อย คือเหมือนแบบในคน เหมือนเป็นคนดังคนหนึ่ง แล้วเขาก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนพี่เป้ ใช่เปล่า แต่เขาเป็นดาราด้วย ร้อยแก้วก็รู้จักครอบครัว ครอบครัวของเปิ้ลนาครเนี่ย ในทาง ฐานะยูทูบเบอร์ แล้วเราก็เคยแบบไปเจอเขา อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็คนก็แบบเข้าไปทักเขาเยอะ
ค่ะ
เราก็บอกเขาเป็นดารา ร้อยแก้วก็จะแบบ "อ้าว พี่เปิ้ล" เรียกพี่เปิ้ลนะคะ "พี่เปิ้ลเป็นดาราด้วยเหรอ นึกว่าพี่เปิ้ลเป็นยูทูบเบอร์" อ้อบอกเขาเป็น
<chuckles>
เขาเป็นดารารุ่นแม่ เป็นยูทูบเบอร์รุ่นร้อยแก้ว อะไรอย่างงี้
<chuckles>
เออ
อืม
ลูกก็น่ะน่ารัก ๆ ทุกคน เลี้ยงลูกสุดมาก
อืมน่าสนุกเนาะครอบครัว
พี่เป้ดูสิ ยี่สิบ ปี ตอนนั้นแบบว่านี่
เออ น่ารักเนาะ แต่ แต่นานจริงอะ
น่ารัก
คือว่าสมัยนู้นเราก็รู้สึกว่าแบบ เออ พี่เปิ้ลดูแบบดูขำ อย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็เหมือนรักใครรักจริง รักยาวนาน อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ เนี่ยยังแบบเป็นวัยรุ่นใส ๆ เลย ตอนนั้นแบบเหมือนมีข่าวอะไรด้วยนะ แบบทะเลาะกัน อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆ
รุทะเลาะกันก็รุนแรง อะไรอย่างเงี้ย เออ
จำได้ ๆ
รักแรง
อืม
รักแรง ทะเลาะแรง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เขาก็แบบมีการแบบอวยภรรยานิดหนึ่งว่าแบบว่าเป็นคุณแม่ที่ดี ดูแลลูกดี อะไรเงี้ย แต่ก็เป็นคนเก่งจริง ๆ แหละ อ้อเห็นเขาแตกลายธุรกิจเรื่อยเลยครอบครัวนี้
ค่ะ ใช่ ๆ
ทำงานเป็นทีมดีอะ
อืม พี่เคยไปทำงาน พี่ทำงานเดียวกับพี่เปิ้ลด้วยนะ แต่ก็ แต่ว่าเหมือนแบบต่างคนต่าง ถ่าย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคุยกันนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็แยกย้ายถ่ายวิดีโอ เจอกันแป๊บ
ใช่เขาก็จะมี
ๆ
เออ แบบครอบครัวใหญ่เนาะ ลูก สี่ คน ทีมงานก็จะเยอะนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เออ บ้านนี้เราก็ชอบ
เนาะ พี่ก็ชอบ สามยอดกุมาร อันเนี้ยแบบดูสนุก แล้วก็ดูแบบว่าไม่ ไม่คุณหนูแบบเลี้ยงแบบไม่คุณหนู อะไรอย่างเงี้ย น่ารัก
ใช่ ปล่อยลูก ปล่อยลูกให้เรียนรู้ อะไรอย่างเงี้ย เลี้ยงลูกแบบไหนนะ จำไม่ได้แล้ว เคยฟังเขาให้สัมภาษณ์ก็ตลกดี อะไรอย่างเงี้ย เลี้ยงเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจเลี้ยง อะไรเงี้ย เลี้ยงแบบปล่อย
<laughs>
ๆ เลี้ยงแบบให้เผชิญ เออ แล้วก็เที่ยวเก่ง แต่อ้อว่าขำดี สอง คนเนี้ย แล้วก็แบบกายเขาก็ดูแบบ เออ ช อ้อชอบดูเวลาแบบครอบครัวไหนที่แบบสามีแบบให้ พูดถึงภรรยา อะไรอย่างเงี้ย ให้เกียรติภรรยา เออ มันแบบไปรู้สึกดีกับเขาด้วย <chuckles> เออ ให้เกียรติฮารุ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วดูเขารักรัก ฮารุเนี่ยเห็นตั้งแต่สมัยสตรอเบอร์รี่ชีสเค้กเลยอะ น้องอ้อได้ดูไหม ตอนนู้นน่ะ
ได้ดูค่ะ ได้ดู รุ่นนั้นก็ตอนนี้ก็แต่งงานมีลูกกันไปหลายคนแล้ว
เออน่ารัก
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ ๆ
ใช่ น้องเอ้ก็แต่งงานแล้ว เนี่ยน่ารักดีอะค่ะ ชอบดูคลิป ชอบดูคลิปเขา คนไหนนะที่พูดเก่ง ๆ ชื่ออะไรจำไม่ได้ เอเดนเปล่า?
จำไม่ได้อะ
เออ จำ จำไม่ได้แล้ว อ๋อ เหรอ
บ้านพี่มิก
อ๋อ
คนที่สาม อะ ใช่ ๆ บ้านพี่มิก คุณเบนซ์อีก มีน้อง มีน้องอีกคนแล้วเนาะ
ใช่ คือเดี๋ยวนี้ก็คนมีลูกมากกว่าสะ
อืม
สอง คนนี้ก็แบบไม่ได้เยอะเนาะ แต่ว่าดาราก็มีลูกเยอะหลาย
ใช่
หลายคนเหมือนกันเนาะ
อืม แล้วก็ทำช่องทั้งนั้นเลย
เขาคงจะสนุกกับการเลี้ยงลูก <chuckles>
เออ ใช่ แล้วก็ทำช่องกัน ทำอะไรให้ดูเนาะ อืม
ใช่ ก็เป็นไลฟ์สไตล์ครอบครัวที่ ที่ยก ที่ยกมาเนี่ย อย่างแบบกาย ค ครอบครัวคุณกาย ฮารุ ครอบครัวคุณเปิ้ลเนี่ย ก็จะแบบเลี้ยงลูกแบบ
ค่ะ
อืม สุดเหวี่ยงดีจริง <chuckles> ยอมรับเลย
ใช่ๆ แล้วพี่ก็ชอบดูนั่นแหละ บ้านคุณลิเดีย น้อง ดีแลน ดีแลนกับเดมี่ ช๊อบชอบ
ใช่
อืม
ใช่ เดมี่น่ารักแป๋วแหววมาก ๆ เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันไหมคะน้องอ้อ พรุ่งนี้เราไลฟ์ไหม สักกี่โมง
พรุ่งนี้ก็
อ๋อนี่น้องบอก
เวลาเดิมไหมคะ?
ตัวเล็กสุดเอเดนเลย
อ๋อ
แสบสุด
เออใช่ ๆ ๆนั่นแหละที่แบบพูดแบบเก่ง
เอเดน
ๆ พูด พูดเลย
ค่ะ
อยากพูดอะไรพูดเลย พูดผิดพูดถูกไม่เป็นไร พูดไว้ก่อน อะไร งี้
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ
เวลา
พรุ่งนี้ สิบเอ็ด วันนี้เราก็แค่แบบมาคุยกันกรุบกริบ ๆ เนาะ ถึงบ้านแล้วเราก็แบบ
เออ
เออ เช็กระบบ <chuckles> ก็เลยรู้ว่าเออระบบ
อาวันนี้มาทักทายกันเนาะ
ช่วงนี้มันอาจจะแบบคนใช้เยอะ เอ๊ะ เกี่ยวไหม ไม่รู้อะ แต่แบบวันนี้ระบบเราไม่ค่อย smooth เนาะ
อือ ๆ ๆ
เดี๋ยวเรามีประเด็น อะไรอย่างเงี้ย เรื่องลูก เดี๋ยวเราคุยกันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด โมงดีกว่า
อะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูประเด็นว่า มีอะไรน่าสนใจ แล้วเราคุยกัน สิบเอ็ด โมงนะคะ
ได้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกัน
ได้ งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ อุตส่าห์มานั่งคุยกับเราเนาะแลกเปลี่ยนกัน
มานั่ง เช็กระบบให้พวกเรา <chuckles>
<chuckles> มาช่วยดูด้วยกันนะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ